บางเรื่องไม่ควรถูกเล่าขาน บางสถานที่ไม่ควรถูกเหยียบย่ำ และบางความลับไม่ควรถูกเปิดเผย แต่คืนนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรื่องที่ทำให้คนหนึ่งต้องหายตัวไปตลอดกาล หอพักมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อาคารเก่าที่ถูกปิดกั้นมากว่า สิบห้า ปี ยืนตระหง่านอยู่ด้านหลังของวิทยาเขต ห่างไกลจากสายตาของนักศึกษารุ่นใหม่ ที่นี่เคยเป็นบ้านของนักศึกษาหลายร้อยคน แต่ตอนนี้มีแค่ความมืด ความเงียบ และบางสิ่งที่ยังคงเดินทางอยู่ในทางเดินอันยาวไกล คนเล่าว่า ในคืนที่เงียบสงบ ถ้าคุณยืนอยู่ใกล้ๆหอพักเก่า คุณจะได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง เสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันไดที่ไม่มีใครอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงแคะประตูห้อง สามศูนย์สี่ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับมินตรา นักศึกษาชั้นปีที่สอง ผู้กล้าหาญหรือบ้าระห่ำก็ไม่รู้ ที่ตัดสินใจเข้าไปในหอพักเก่าแห่งนี้ เพียงเพราะคำท้าและความลับที่เธอไม่ควรค้นพบ เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม มินตรา นักศึกษาสาขาศิลปศาสตร์กำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟของมหาวิทยาลัย เธอกำลังคุยกับเพื่อนๆในชมรมสืบสวนสิ่งลี้ลับ พวกเขากำลังพูดถึงหอพักเก่าที่ถูกปิดมานานกว่าหลายปี ฉันได้ยินมาว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งเสียชีวิตในห้อง สามศูนย์สี่ ปราชญ์เพื่อนสนิทของมินตราพูดขึ้น เขาว่ากันว่าเธอถูกฆาตกรรม แต่ตำรวจปิดเคสไม่ให้ข่าวรั่วไหล มหาวิทยาลัยเลยปิดอาคารทิ้งไป แล้วทำไมไม่รื้อทิ้งล่ะ มินตราถาม ลือกันว่าทุกครั้งที่พยายามรื้อ คนงานจะเกิดอุบัติเหตุแปลกๆ บางคนเห็นเงาผู้หญิงยืนหน้าต่างชั้นสาม บางคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ปราชญ์พูดเสียงต่ำ สุดท้ายก็ยกเลิกโครงการรื้อถอน แค่ล้อมรั้วไว้ เงียบ แล้วมินตราก็พูดขึ้น ถ้าเราเข้าไปดูล่ะ ผู้เล่า คำพูดนั้นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย คืนวันศุกร์ สิบสาม ตุลาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มินตราและปราชญ์ยืนอยู่หน้ารั้วสนิมของหอพักเก่า ไฟฉายในมือของพวกเขาส่องแสงสั่นเทา ยังไม่สายที่จะกลับนะ ปราชญ์พูดด้วยเสียงสั่น มาถึงแล้วจะกลับไปทำไม เธอดึงแผงรั้วที่หลวม เธอเลื่อนไถลเข้าไปในบริเวณต้องห้าม ผู้เล่า อาคารสูงห้าชั้น ปูนลอก กระจกแตก หน้าต่างบางบานเปิดกระพือโหกเวก ราวกับมีมือล่องหนกำลังเชื้อเชิญ ด้านหน้าล็อก แต่หน้าต่างห้องล็อบบี้แตกอยู่ พวกเขาคลานเข้าไปข้างใน กลิ่นอับชื้น ฝุ่นหนาเกาะพื้น และความมืดที่หนาทึบ จนไฟฉายแทบจะทะลุไม่ได้ ห้อง สามศูนย์สี่ อยู่ชั้น สาม มินตรากระซิบ เธอเดินนำไปยังบันได ผู้เล่า แต่ขณะที่เท้าของเธอแตะบันไดขั้นแรก เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเคาะประตูจากชั้นสาม ต๊อก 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 คุณได้ยินไหม ปราชญ์กระซิบ ได้ ไปดูกัน
พวกเขาก้าวขึ้นบันไดอย่างระมัดระวัง ทุกก้าว เสียงแผ่นไม้บันไดเก่าร้องครืดครืด ราวกับกำลังร้องเตือน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง และในที่สุด ชั้นสาม ทางเดินยาวและมืดมิด มีประตูห้องเรียงราย ป้ายหมายเลขห้องเก่าที่ผุพัง สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง สามศูนย์สาม และก็ สามศูนย์สี่ ประตูห้องปิดสนิท มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ราวกับมีใครพยายามจะขีดข่วนออกมา ป้ายหมายเลข สามศูนย์สี่ เอียงเฉียง มีคราบสีแดงเข้มเข้ม เราเปิดไหม ปราชญ์ถามด้วยเสียงสั่น มินตราหายใจลึกแล้วผลักประตู ประตูเปิดออกเองโดยไม่ต้องแรง ราวกับมีใครรออยู่ข้างใน ห้องเล็กๆ มีเตียงเหล็กเก่าๆ โต๊ะทำงานไม้และกระจกบานใหญ่ติดผนัง แต่ที่แปลกคือ ห้องนี้ไม่มีฝุ่น นี่มันสะอาดเกินไปไหม ปราชญ์สังเกต มินตราเดินเข้าไปในห้อง เธอส่องไฟฉายไปรอบๆ แล้วก็เห็นบนผนังมีข้อความขีดด้วยสีแดง อย่าหาความจริง เธอจะต้องตาย เขาไม่ยอมปล่อยเธอไป พระเจ้า ปราชญ์ถอยหลัง เราออกไปเถอะ แต่มินตรากลับเดินไปที่โต๊ะทำงาน มีสมุดบันทึกเก่าๆวางอยู่ เธอหยิบมันขึ้นมา และนั่นคือความผิดพลาดครั้งสุดท้ายของเธอ มินตราเปิดสมุดบันทึก หน้าแรกเขียนว่า บันทึกของณัฐริกาสุวรรณ ชั้นปีที่สาม ห้อง สามศูนย์สี่ เธอพลิกอ่านต่อ ข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆ สามสิบ กันยายน สองพันห้า ห้าสิบแปด วันนี้ฉันเริ่มรู้สึกว่ามีคนจ้องมอง ตอนกลับมาห้องดึกๆ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังฉัน แต่พอหันกลับไป ไม่มีใคร สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขามาเคาะประตูห้องฉันอีกแล้ว เป็นครั้งที่สามแล้วในสัปดาห์นี้ ฉันบอกแม่บ้านแล้ว แต่เธอบอกว่าไม่มีใครเข้ามาในอาคารนอกจากนักศึกษา เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉันเห็นเขาแล้ว เขาเป็นอาจารย์ อาจารย์ธวัชชัย คนที่ทุกคนเคารพนับถือ แต่ฉันรู้ความจริง เขาเป็นปีศาจ มินตราอ่านต่อด้วยมือสั่น สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉันพยายามบอกเพื่อนๆ แต่ไม่มีใครเชื่อ เขามีอิทธิพลมาก มีอำนาจมาก วันนี้เขาส่งข้อความมาข่มขู่ บอกว่าถ้าฉันพูดอีก ครอบครัวฉันจะไม่ปลอดภัย และหน้าสุดท้าย ลายมือขีดเขียนเละเทะ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขามาที่ห้องแล้ว ฉันจะไม่รอด ใครก็ได้ช่วยฉันที ประโยคจบไม่ถึง แล้วทันใดนั้น ประตูห้องปิดตึงเอง
ไม่ ปราดวิ่งไปดึงมือจับประตู แต่มันไม่ยอมเปิด หยุดเล่นสักทีเถอะ เขาตะโกน แต่ไม่มีใครตอบ มินตรายืนนิ่งกลางห้อง มือถือสมุดบันทึก เขาฆ่าเธอ มินตรากระซิบ อาจารย์ธวัชชัย เขาฆ่าณัฐลิกา ทันใดนั้น ไฟฉายของพวกเขากระพริบแล้วดับทั้งหมด ความมืดครอบงำ และในความมืดนั้น พวกเขาได้ยินเสียง เสียงร้องไห้ของผู้หญิง ช่วยฉันที ช่วยฉันที อย่าปล่อยให้เขาลอยนวล ใครอยู่ที่นั่น ปราดตะโกน แสงจากมือถือของมินตราสว่างขึ้น เธอส่องไปที่กระจก และในกระจกนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ผมยาวสีดำ เสื้อผ้าเปื้อนเลือด ใบหน้าซีด ตาเบิกกว้าง ณัฐริกา มินตรากระซิบ หญิงสาวในกระจกชี้มือไปที่มุมห้อง มินตราหันไปมอง มีแผ่นไม้พื้นบานหนึ่งยกขึ้นมา เหมือนถูกเปิดจากด้านล่าง ผู้เล่า และในช่องว่างนั้น มีบางอย่างซ่อนอยู่ มินตราเดินเข้าไปใกล้ช่องว่างนั้นอย่างระมัดระวัง เธอส่องไฟจากมือถือลงไป ในช่องว่างใต้พื้น มีกล่องสีน้ำตาล เธอหยิบมันขึ้น เปิดฝา ข้างในมีภาพถ่ายหลายสิบรูป ภาพของผู้หญิงหลายคน นักศึกษาในชุดยูนิฟอร์ม บางคนกำลังยิ้ม บางคนหลับตา ภาพถ่ายขณะไม่รู้ตัว และทุกภาพมีตราประทับของกล้องเดียวกัน ดี ที Camera สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง ด้านล่างกล่องมีจดหมายฉบับหนึ่ง ลายมือเขียนว่า ถึงผู้ที่ค้นพบกล่องนี้ ฉันชื่อณัฐริกา ถ้าคุณอ่านจดหมายนี้ได้ แปลว่าฉันตายแล้ว อาจารย์ธวัชชัย เจริญธรรม รองคณบดี คณะศิลปศาสตร์ เขาเป็นปีศาจ เขาทำร้ายนักศึกษาหญิงมานานหลายปี เขาใช้อำนาจข่มขู่ เขาถ่ายภาพลับๆ ติดตามจับกุม ฉันพยายามเปิดโปง แต่เขามีอำนาจมาก มหาวิทยาลัยไม่ฟัง ตำรวจไม่เชื่อ ถ้าคุณเจอจดหมายนี้ ได้โปรดเปิดเผยความจริง อย่าปล่อยให้เขาลอยนวล อย่าปล่อยให้ผู้หญิงคนอื่นต้องเป็นเหยื่อเหมือนฉัน ลายเซ็น ณัฐริกา สุวรรณ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง มินตรายืนนิ่ง มือถือกล่องนั้นสั่น เธอพูด เราต้องนำสิ่งนี้ออกไป เราต้องบอกทุกคน แต่ทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาในทางเดิน ติ๊ก ต๊อก ติ๊ก ต๊อก เสียงฝีเท้าหยุดหน้าประตู แล้วก็มีเสียงเคาะ ต๊อก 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 เสียงของผู้ชาย เย็นชา แทรกซึมผ่านประตู เปิดประตูสิ ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ข้างใน
หน้าต่าง ไปที่หน้าต่าง ปราดกระซิบดัง พวกเขาวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่มันปิดสนิทและมีกรอบเหล็กล็อกอยู่ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ บึ้ม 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 พวกเธอทำผิดแล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้ มินตราวมองไปรอบๆห้อง แล้วแท้ที่สุดเธอก็เห็น ช่องระบายอากาศบนประตู นั่น เราไต่ขึ้นไปนั่น พวกเขาเอาโต๊ะไปที่ฝาผนัง ปราดขึ้นไปก่อน ดันฝาช่องระบายอากาศออก แล้วลอดขึ้นไป รีบ เขาเอื้อมมือลงมา มินตราส่งกล่องหลักฐานขึ้นไปก่อน แล้วตัวเธอเอง แต่ขณะที่เธอกำลังไต่ขึ้น ประตูห้องเปิดออก ชายร่างสูงยืนอยู่ที่ประตู เงาของเขาทอดยาวในความมืด พวกเธอไม่ควรมาที่นี่ เสียงเยือกเย็นมินตราดิ้นรนไต่ขึ้นช่องระบายอากาศ เธอรู้สึกได้ถึงมือที่เอื้อมมาคว้าข้อเท้าเธอ ไป ไปเลย เธอตะโกน ปราดดึงเธอขึ้นมาด้วยแรงทั้งหมด พวกเขาคลานไปในช่องระบายอากาศที่แคบและมืดมิด เสียงตะโกนดังมาจากด้านล่าง พวกเธอหนีไม่พ้นหรอก พวกเขาคลานไปในท่อระบายอากาศจนกระทั่งพบทางออก ตกลงมาที่ชั้นสอง แล้ววิ่งออกจากอาคารอย่างสุดชีวิต พวกเขาวิ่งไม่หยุด ไม่มองหลังกลับ จนกระทั่งออกมาที่ถนน ใต้แสงไฟโอม มินตรากอดกล่องหลักฐานไว้แน่น
เราต้องไปแจ้งตำรวจ เธอพูด และพวกเขาก็ทำ ในวันถัดมา มินตราและปราชญ์ไปที่สถานีตำรวจ ส่งกล่องหลักฐาน เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตำรวจเปิดสอบสวนคดีนี้ขึ้นมาใหม่ ตรวจสอบประวัติของอาจารย์ธวัชชัยเจริญธรรม และสิ่งที่พวกเขาพบ น่าสยดสยองกว่าที่คิด มีเหยื่ออีกมากมายในช่วง สิบ ปี มีนักศึกษาหญิงอีกเจ็ดคนที่หายไปอย่างลึกลับ บางคนถูกขู่เข็ญจนต้องลาออก บางคนเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย แต่อาจารย์ธวัชชัย หายตัวก่อนที่ตำรวจจะไปจับกุม บางคนว่าเขาหนีไปต่างประเทศ บางคนว่าเขากระโดดแม่น้ำมูลตาย แต่มินตรารู้ความจริง เพราะในคืนที่เธอกลับไปยืนหน้าหอพักเก่าอีกครั้งเพื่อมาบอกลากับวิญญาณของณัฐิรกา เธอได้ยินเสียง เสียงชายร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในอาคาร แล้วเมื่อเธอแหงนมองขึ้นไปที่หน้าต่างชั้นสาม เธอเห็นเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่ พยายามจะทุบกระจกออกมา แต่ไม่มีใครช่วยเขา เพราะตอนนี้เขาติดอยู่ในนั้นตลอดกาล เหมือนที่ณัฐิรกาเคยติดอยู่ บางครั้งความยุติธรรมไม่ได้มาจากกฎหมาย บางครั้งมันมาจากสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจได้ และถ้าคุณเดินผ่านหอพักเก่าในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในคืนที่เงียบสงบ คุณอาจได้ยินเสียงเคาะประตูจากห้อง สามศูนย์สี่ แต่ครั้งนี้เป็นเสียงของชายคนหนึ่ง ที่กำลังขอความช่วยเหลือที่ไม่มีวันได้รับ